สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เปิดรายได้แบบละเอียด ลิซ่าสร้างมูลค่า IG ต่อโพสต์มากขนาดนี้ ผู้ใช้บัญชี X ชื่อ @lalisupdate ได้มีการเปิดรายได้ Instagram lalisa.m ของลิซ่า BLACKPINK โดยคำนวณรายได้ Instagram จากเว็บไซต์ inbeat.co ที่ประเมินจากต้นทุนความเป็นไปได้สำหรับการทำงานของผู้ทรงอิทธิพลบนแพลตฟอร์มดังกล่าว และพิจารณาจากสถิติที่แสดงบนโปรไฟล์ เปิดรายได้การสร้างมูลค่าใน Instagram lalisa.m มูลค่าต่อโพสต์ 918,000 ถึง 1,250,000 ดอลลาร์ หรือ 32 ถึง 43 ล้าน6แสนบาท มูลค่าต่อสตอรี่ IG 459,000 ถึง 621,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 16 ถึง 21 ล้าน7แสนบาท มูลค่าต่อเรล 1 ล้าน2แสนถึง1ล้าน6แสน2หมื่นดอลลาร์ หรือประมาณ 42 ล้านถึง 56 ล้านบาท อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ